สิ่งที่เราต้องทำเราต้องใส่ใจเข้าไปทำงานให้สมกับที่ลูกค้ามอบหมายให้เราสามารถผลิตของให้เขาแล้วก็มีการพัฒนาก้าวหน้าสู่นวัตกรรมต่างๆต่อไปเรื่อยๆให้มันเกิดความยั่งยืนต่อไปอนาคต สวัสดีครับผมอภิพันธ์ ภู่ภักดีนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท CHIANGRAI AGRO INDUSTRY เราทำกิจการเกี่ยวกับการแปรรูปขิงส่งออกแล้วก็ขายในประเทศ คือเราอยากจะเป็นผู้ขายหลักสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วประเทศไทย ทั่วพื้นเอเชียแปซิฟิก แม้กระทั่งไปถึงทั่วโลกเราอาจจะไม่ใช่สินค้าหลักแต่ขิงสามรสพวกนี้เป็นขิงที่มันเป็นเครื่องเคียง ที่คนญี่ปุ่นเองนิยมรับประทานอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอ การดองก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแล้วเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตต่อไปโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นขิงปุ๊บมันก็จะมีคุณสมบัติคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกเยอะแยะมหาศาล จริงๆร่วมงานกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมานานมากแล้วยุคเริ่มต้นเนี่ยกรมส่งเสริมมาช่วยเราทำในเรื่องของการพัฒนาเตาอบลังไม้แต่ในช่วงปัจจุบันเนี่ยกรมส่งเสริมเองกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็จะมองในเรื่องของ Industrial 4.0 เพิ่มมากขึ้นกิจกรรมที่เราทำก็จะมีการวัดความชื้นภายในห้องทำงานแล้วก็ปรับความชื้นให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในการทำงาน ฝากผลิตภัณฑ์ของเรานะครับขิงแปรรูปพร้อมรับประทานที่ไว้ทานกับอาหารญี่ปุ่นไว้ทานกับเครื่องเคียงเราจะจำหน่ายในห้างแมคโครก็คิดว่าน่าจะถูกใจผู้ประกอบการในเมืองไทยที่จะทำร้านอาหารแล้วก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ ใช้บริการเราได้ครับขอบคุณครับ